หามุมหาเหลี่ยมตอนนี้นะคะ เราสองคนนะคะกำลังจะไลฟ์นะคะ
โอเคครับ
Momo Paradise แล้วแจกของเยอะมากนะคะ ทุกคนมาดูกันนะจ๊ะ
ใช่ครับ เจอกันครับ
พิเศษมากๆอ่ะพบกับเขาเลยแล้วกันขอเชิญน้องก้อยน้องไม้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ย
อุ้ยดีใจอ่ะ
สวัสดีครับ
เหมือนมีแฟนๆเชียร์รอบๆเหมือนกันนะเสียงแบบคึกคืนมาก
นั่นน่ะสิฮะ โอ้
ดีมาก
<laughs> จริงครับ
ค่ะ
ปกติสองท่านเป็นแฟนโมโม่อยู่แล้วไหม
เป็นแฟนโมโม่อยู่แล้วเป็น
ใช่ฮะแน่นอน
โอ้ยดีใจมาก
ชอบแบบสไตล์แบบสุกี้ยากี้ชาบูชาบูอย่างเงี้ยชอบอยู่แล
อ๋อ
ชอบกินอยู่แล้วเนาะโอ
้ว
ใช่ครับ
เค
แต่เหมือนหนูแบบว่าเหมือนมาเป็นแบบ
อ่ะ
MasterChef เหมือนเราไม่ได้มาด้วยกันนิดนึง
<laughs> ว่ายังไงครับเชฟ
เออ แต่ว่าเราอยากมาชิมไงวันนี้
อ่าใช่
อ่ะวันนี้ได้ชิมแน่นอนนะคะ
ก็คือเรากินได้เลยใช่ไหมตอนนี้หรือว่า
โอ้ยใจเย็นนะเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นดูหิวแล้วดูหิว
ก็นิดนึงครับ
หิว
อ่ะ
ผม
ไม่ได้กินมาเตรียมท้อง
เตรียมท้องมาอ่ะเดี๋ยววันนี้จะพาทั้งสองคนมาทานชาบูสุกี้
ค่ะ ค่ะ
แบบ original
ครับ
เออค่ะ
ญี่ปุ่นในสไตล์ของ Momo Paradise
อือหือ
อืม
อ่ะของเราจะมีแบบวิธีแนะนำในการทานเพื่อที่จะให้การทานมันอร่อยยิ่งขึ้น
อ๋อ คือให้เป็นแบบต้นตำรับแบบโมโม่
อ๋อ
ใช่ใช่แบบที่ญี่ปุ่นเลยเอาเป็นว่าญี่ปุ่นกินแบบไหนเรา
อ่าโอเค
อ๋อ
กินแบบนั้น
อ๋อ
อ๋อ
อ่าเราจะไม่แบบ
กินเสร็จ อ๋อ
modify เลยนะคะ
อ๋
อ๋อ
อ่า
อก็คือกินเสร็จปุ๊บจากพูดหนึ่งสองสามก็คือไม่ละอิจินี่สั่ง
โอ้
สุดยอดไปเลยครับทุกคน
โอไฮโอโกไซมัสเออ
เฮ้ยริกาโต
นั่นแหละแบบญี่ปุ่นอย่างนั้นเลย
ได้
นะพอกินเสร็จปุ๊บพูดญี่ปุ่นได้เลย
อ๋อ
ได้ค่ะ
เลิศนะคะอ่ะ
พร้อม
พร้อมนะคะโอเคแต่ว่าวันนี้พี่มีแขกอีกคนหนึ่งที่
เช่นกันฮะ
อ่ะ
เขาจะมาให้คำแนะนำ
ค่ะ
ครับ
ในการทานนะคะนั่นก็คือเชฟของเราอ่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับเชฟเดียค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ
ับ
เสียงตบมือเบามากน้อยน้อยกว่าคุณน้องก้อยกับน้องไม้เลยนะคะ
เชฟ
เดี๋ยวตู่ตบให้ค่ะ
ก็เอาเนาะนิดนึงก็เอานะเอออ่ะเชฟคะ
เออ
ค่ะ
พอพอดีน้องสองคนนะคะมาเป็นแขกรับเชิญนะวันนี้เลยฝากฝีมือกับเชฟหน่อยว่า
อืม
ได้ค่ะ
อยากจะให้เชฟเนี่ยทำให้น้องๆเขาทานในแบบสไตล์ของโมโม่เรา
ค่ะ
ได้
อืม
นะคะอ่ะเดี๋ยวให้เชฟเล่านิดนึงว่าเฮ้ยโมโม่เนี่ยมีความเป็นมายังไงอะไรสั้นๆสั้นๆ
ค่ะ อ่าขออนุญาตสั้นๆนะคะเท้าความไปเมื่อ สามสิบปีก่อนนะคะ
ค่ะ
สามสิบปี
ครับ
ใช่นะ
จะสั้นไหมคะเนี่ย
นั่นสิครับ
มันจะสั้นไหม โอเคค่ะ
สาขาแรกของโลกเลยนะคะ เกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ
อือหือ
อ่า
อือฮึ
อ๋อ
ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม นะคะ ที่ย่านชินจูกุ
ครับ
อุ้ยเรากำลังจะเกิด
และทางเจ้าของของเราเนี่ยได้กลับไปทานเมื่อ
ใช่ใช่ใช่
สิบ ปีที่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ติดใจเลยนำมาอยากให้ทางลูกสินทางขอโทษค่ะ
ประเทศที่ที่เราอะเห
ที่
อ่
รอ
ใช่ที่ประเท
เรา
า
ศไทยอยากให้ทานเหมือนญี่ปุ่น
อ๋อ อ๋อ
อ๋อใช่เหมือนต้นตำรับ
ใช่ค่ะ เลยเปิดในเมื่อปี สองพันแปด ที่สาขาแรกที่สาขาเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
เซ็นทรัลเวิลด์นะคะเซ็นทรัลเวิลด์เป็นสาขาแรกของเรา
ใช
คืออันนี้
่
นะ
พูดตรงๆไม่ไม่คิดว่าจะยาวนานแบบ สามสิบ ปีนะนี่คือยาวนานมาก
เนาะ
ใช่ค่ะ
มากๆละ
และที่ประเทศไทยก็เข้ามาปีที่
มาก
สิบสาม แล้วค่ะ
ๆปีที่
ใช
สิบสามปีนี้เรา
อืม
่
ครบสิบสามแล้วนะคะน้องๆทั้งสองคน
ดีค่ะ จะได้มีอะไรอร่อยๆให้เรากินตลอด
สามขวบ ใช่ฮะถูกต้อง
เรายังคง
ค่ะ
เลย
มุ่งมั่นสร้างความอร่อยอ่ะวันนี้เชฟค่ะเริ่มกันเลยเนาะน้องก้อยน้อง
ค่ะ
ครับ
ไม้ค่ะ
ก็
หิวแล้วค่ะ
อ่ะ
ก็คือ
เริ่มกันเลยดีกว่า
เรากินได้เลยเหมือนกับที่เมื่อกี้ผมบอกปะ
ถ้ากินตอนนี้จะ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 อย่างนี้อย่างนี้จะ
อ๋อ ก็มันจะดิบไป
ต้อง
เอาอย่างนี้ ใครก็ หาข้าวแถวนี้ มาให้คุณไม้นิดนึงเพราะว่าตรงนี้ไม่ไหวแล้ว
รีบแหละรีบแหละ
ก็คือเอาจริงๆก็คือพอรู้ว่าวันนี้จะมีไลฟ์
เออ
ค่ะ
เมื่อวานก็คือไม่ได้กินข้าวเย็น
นี่
เหมือนกันไหม
เหมือนเลยคือเตรียมตัวไปกินมื้อนี้โดยเฉพาะ
ถูกต้องฮะ
อืมเชฟเบียร์บอกกดดัน
จะบอกว่า ทำถูกแล้วทำถูก
เออ
ครับ
แล้วนะคะไม่ต้องทานอะไรวันนี้แหละจัดเต็มอ่ะ
เตรียมท้องเตรียมท้อง
โอเค
เชฟคะเริ่มที่ยังไงดีเรามีซุปไหนยังไงบ้าง
ค่ะ
วันนี้เราจะมีสองซุปนะคะเป็น
ครับ
ค่ะ
ชาบูชาบูกับสุกี้ยากินะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่านี่
หม้อหม้อแรกเราจะทำเป็นชาบูชาบูก่อน
อ่าโอ
โอเค
อ่าชาบูชาบูก่อน
เค
เดี๋ยวขออนุญาต
เดี๋ยวเชฟเริ่มเท
น้อง
ครับ
ซุป
ก้อยหยิบน้ำชาบูถุงใสๆพี่เลยค่ะ
น้ำชาบูค่ะอ่านี่ค่ะโอเค
นี่ค่ะ ลูกมือหนูจะเป็นลูกมือเชฟเองค่ะ
อ่า
อุ้ย
อันนี้นะครับ
กำลังแบบร้อนๆนะคุณไม้
เห็นนะชาบูชาบูนะ
อ๋อครับ
คุณไม้
ร้อนไหม
ผมจริงครับ
คะ
คะ
ทุกคนบอกเลยวันนี้คือแจกโปรโมชั่นด้วยตอนนี้แชร์ไปด้วยนะคะแชร์
นี่ฮะ
แชร์ด้วย
ไปนะคะแชร์ไป
ใช่เลย
แชร์แล้วอย่าเพิ่งรีบไปไหนนะคะ
ถูก
ตัวนี้
แชร์แล้วอยู่ก่อน
ต้อง
ตัวนี้จะเป็นชาบูที่อยู่ในเซตเลยนะคะก็จะได้
ค่ะ
ค่ะ
ปริมาณเท่านี้เลยนะคะ
อืม
อืม
อ๋อคือได้ทั้งถุงเต็มๆอย่างนี้เลย
ถุงใหญ่มากบอกเลยถุงใหญ่มากนี่นะคะอาเชฟกำลังตัดอยู่
ใช่ค่ะ
คุณไม้มีมีคนคอมเมนต์มาว่าดิฉันเนี่ยยืนข้างคุณเนี่ย
ครับผม ครับ
ตัวเล็กไปเลย
เฮ้ยหรือว่าเป็นผมตัวใหญ่เอง <laughs> ไม
ก้อยเตี้ยแหละทีนี้คือเขาจะบ่อกดูบอกกันไหมคะ
เอ๊ะ
ไม่มีใครตอบ
ดู
<laughs>
ดูสมส่วนเอาอย่างนี้
อ่
สมส่วน
เราเรา
า
อ๋อ
สมส่วนกันเองแล้วแหละนะคะ
โอเคค่ะโอเคเทน้ำแล้ว
โห
นี
ครั่บอ่า
ชาบู
อ่าเข้ามากันเยอะๆนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยวันนี้น้องก้อยน้องไม้นะ
เข้ามาเข้ามา
ฟืบ
คะเป็นแขกสุดพิเศษของเรา
ค่ะ
ครับ
จะมาลองทานชาบูสุกี้ยากิแบบสไตล์
ค่ะ
Momo Paradise และ
ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
เราก็มีโปรโมชั่นพิเศษที่สุดสุดๆเฉพาะไลฟ์นี้
คือ
อืม
ตอนรู้โปรโมชั่นอะบอกเลยว่าถ้าเป็นแฟน Momo Paradise จริงนี่คือคุ้มมาก
คุ้มคุ้มจริงๆ
อยากให้อยู่รอ
อยู่รอกันก่อน
เนาะ
ใช่
นะคะ
แต่ตอนนี้เหมือน
อ่า
คือ
เหมือนเหมือนหลุดอะเพราะว่าหิว
มันลอยอ่ะมันมันกลิ่นมันแบบว่ามันล่องลอยอะครับทุกคนครับคือคือ
คือเริ่มหวงเหวง เริ่มหวงเหวง
มาค่ะ
อยากจะแบบเร่งเร็วกว่านี้ได้ไหม
ใจเย็นใจเย็นของดีต้องรอของดีต้องรอ
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้โอเคได้ฮะ
ค่ะระหว่าง
ค่ะ
อ่า
ที่รอน้ำซุปเดือดนะคะเดี๋ยว
เชฟ
ครับ
ให้น้องก้อยกับน้องไม้เนี่ยผสมน้ำจิ้มตัวเองก่อน
อ่ะผสมน้ำจิ้ม
อ่า
เรามีน้ำจิ้มอะไรยังไงบ้างคะเชฟ
เราต้องมีน้ำจิ้ม อะไรยังไงคะ
ก็ตัวแรกนะคะจะเป็นพอนสึนะคะอ่
ครับ
อ่านี่
อ่าอันนี้เป็น
าตัวนี้
ค่ะพอน
คอนเสิร์ตโอ
อ่ะพอน
สึนะคะ
เคครับ
พอนสึตัวนี้ค่ะ
โอเคครับ
หนูชอบ
พอนสึ
น้องก้อยตัวนี้จ้า
พอนสึมากอ๋อโอเคค่ะ
นี่พรสื่อนะพรสื่อนะครับ
โอเค พอนสึตัวนี้จะมีรสชาติเปรี้ยวนะคะเราก็จะต้อง
อ่ะ
อืม
ทานคู่กับโมมิจิโอโรชินะคะตัวนี้จะเป็นหัวไชเท้าบดผสมกับตัวซอสพริกญี่ปุ่นนะคะเวลาผสมรวมกันเนี่ยจะทำให้รสชาติกลมกล่อมมากขึ้น
อ่ามันมีความเข้มข้น
อ่า
อ๋อ
แบบเผ็ดๆนิด
ใช่ค่
ใช่
นึง
ะ
บางคนทานซอสปอนสึลืมใส่ไอตัวนี้
อ๋อ
จะบอกว่านี่คือแบบ secret เลยนะคะ
อืม
ใช่จุดเด็ดเนาะ
ใส่แล้ว จุดเด็ดนะจะทำให้น้ำจิ้มมีความเข้มข้นขึ้น
โอ้ย
กลมกล่อม
แล้ว
โอเค
อย่างนี้โอเค
ก็ชูรสชาติด้วยนะคะ
ค่ะยังไงก็เทลง
อ่ะเท
อันนี้คือ
โอ
เลยจ้ะ
หนูแบบว่าฉีกหรือ
เคครับ
ฉีกได้เลยค่ะ
ตัดหรืออ๋อฉีกได้
ได้เลยใช่ไหม
หรือจะใช้
เลย
อ๋อ
กรรไกรก็ได้ค่ะ
ผมฉีกแล้วเลยแล้วกันนะครับ
อ่ะก้อยตัดเองก้อยตัด
โอเคค่ะ
<laughs> โอเค
เอง ทุกคนก้อยชอบน้ำจิ้มพอนสึ
นี่
เดี๋ยวเริ่ม
มากเป็น
ฮะ
จากไล่เรียง
พื้นฐานอยู่แล้ว
ปึ๊บ
น้ำน้ำจิ้มก่อน นะคะ
ปลา
นี่คือน้ำจิ้มแรกเท่านั้นนะคะ
อืม
ใช่ค่ะ
เชฟค่ะมีคำถาม
พอนสึซอสนะครับ
ชาบูเนี่ยค่ะเป็นซุปแบบสไตล์ไหนยังไงบางคนแบบยังไม่ทราบ
อ่ะ
ตัวซุปของชาบูจะเป็นซุปใสนะคะ จะทานคู่กับน้ำจิ้มสามอย่างนะคะ
ค่ะ
น้ำจิ้มอย่างแรกก็จะเป็นพอนสึที่น้องก้อยกำลังเทโลเทอยู่นะคะ
อ่าตัวนี้พอนสึเป็นน้ำจิ้มสีสีดำเนาะ
อ่า ใช่ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็ต้องเทโมมิจิโอโรชิลงไปด้วยนะคะ
ค่ะ เทโมเมจิลงไปด้วย
แล้วก็โบ๊ะลงไปเลยเหรอคะ ได้แล้วแต่เราเนาะ
<laughs> ได้ค่ะ
ไปแล้วนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็
ได้อ่า
นี่โอเค
อ่า
นี่โอเคมา
ต้น
ค่ะ
ชิมนะคะ
หอมไทยด้วยนะคะ
ค่ะ
น้องไม้ใส่
ได้เลย
นี่มีอัน
โมมิจิ
ครับ
นี้ถ้าใส่ต้นหอมลงไป
อ่านี่
ใส่ต้นหอมด้วย
โมมิ
ด้วย
อ่
จิอยู่ด้วย
โอเคโทษนะครับ
า อุ้ย
เอา
อึ๊บ
สีสวยมากนี่แค่ซอสนะแค่ซอส
ประมาณหนึ่ง ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่ง อยากให้ดูอยากให้ดูอ่ะ
อยากให้ดูโอ
ให้ดู
ชุบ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 
เค นะคะนี่
นี่นี่
กันไกลค่ะ
อันนี้ซอสของเรานะซอสตัวที่หนึ่งนะคะ
นี่โทษนะครับอ่า
กูอยากกินหิว
ซอสตัวที่สองนะคะจะเป็น
อ่ะซอสตัวที่สอง
อุ้ยมันหอมแล้วครับมันเริ่มหอม
เซซามิ
หอมหนูกินมา
อ่ะนี่ค่ะ
เซซามิซอสนะคะ จะเป็นซอสงา ผสมกับตัวพวก peanut walnut นะคะ
นี่นะคะ
ตัวนี้จะหอมมันนะคะ
หอมมัน
อืม
อ่าอันนี้เทลงได้
อ่ะเดี๋ยวน้องก้อย
ค่
เลย
เทเลย
ะ
อ๋อนะของ
อ๋ออันนี้ของของพี่ไม้ขอบคุณค่
ซอสงาของพี่ไม้อันนี้ของน้องก้อยนะ
ครับ
ะ
คะ
อันนี้น้องไม้เทได้เลย
อ่า
ครับ
ค่ะ
เทซอสเทซอส
อ่ะระหว่างเทซอส
ด้านนี้
เซซามิซอสครับอืม
เซซามินะคะเป็นซอสงา นะ
คุณไม้คุณเนี่ย
ครับ
ก้อยเห็นคุณไม้ใน TikTok บ่อยมาก
ครับ
ถ้าสมมติต้องเทซอสแล้ว TikTok ไปด้วยนี่ได้ไหม
มันมันจะดีเหรอครับ
อ่าไหนลองสิ
น่าจะแย่นิด
ไหนดูซิไหนขอ
มันต้องมันต้องเทซอส
นึงนะ
เออขอดูลีลาขอดูลีลา
ไปด้วยมีลีลาไปด้วยแต่ฉีกไม่ออก
เชฟเชฟว่าเชฟว่าลองเลยดีกว่าค่ะลองเลยดีกว่าค่ะ
เออ
โอเคครับ
ได้เดี๋ยวนะคะดูขอตักนิดนึงนะคะ
อ่ามาเลยค่ะ
โอ้นะคะ
ตัดเลย
อ่า
แล้วปกติทุกคนชอบกินซอสไหนกัน
นี่ฮะ ทาดา
คุณไม้คุณไม้ชอบกินซอสไหนเป็นพิเศษ
ค่ะ
ผมชอบกินไอ้ที่มันออกหวานๆหน่อยอะฮะเขาเรียก
อ่
หวานหวานหน่อ
ว่าอะไรนะ
าเดี๋ยวอันต่อ
ย
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไปใช่ไหม
เดี๋ยวอันต่อไปเดี๋ยวอันต่อไป
ใช่ไหม นี่เลยใช่อันต่อไปครับผมอันต่อไป
ค่ะต่อไปจะเป็น sweet โชยุนะคะ
ยังไม่ถึง
จะเป็นตัวนี้จะเป็นโชยุรสชาติหวานของสูตรโมโม่โดยเฉพาะเลยค่ะ
ค่ะ
นี
นี่ฮะทีเด็ดบอ่กเลย
อ่ามานะคะ
คุณค่ะ นี่ซอสหนึ่งซอสสองไปแล้ว
นี่
ใช
นี่ก็
คือซอสที่น้องไม้ชอบ
่
ซอสที่คุณไม้ชอบ
เป็นคนหวานแหละจริงๆคือเป็นคนหวาน
ครับ เฮ้ยจริงๆมัน
หวานไหมจ๊ะ
ก็ต้องลองชิมมาจ้าเฮ้ย
อะไร
อะไรน้องก้อย
อะไรอ่ะ
น้องก้อยชอบซอสอะไรคะ
หนูจะไปทางพรสื่อ
พอนสึมีรสชาติยังไงคะ
อ่า
เปรี้ยวเปรี้ยวเผ็ดเผ็ด
เอ้ ย
เราก็แบบบ่งบอกตัวเราเนาะ
เออ
ส่วนพี่นะคะชอบซอสงาค่ะ
อะไรคะ เพราะว่า
เอา
เพราะว่าเป็นคนมันๆ
เออ
อ่ะบอก character กันไป
เข้าใจ
เอ๊ยยังไง
อีก
เชฟครับ
เชฟครับเออเชฟ
เหลือเชฟแล้วครับเชฟชอบซอสอะไรครับ
โอ้ my god ทำไมทำไมเล่นมุกอย่างนี้เลยล่ะคะ เชฟตกใจเลยนะคะ
อ่า
เดี๋ยวตกใจนิดนึง
เชฟได้ทั้งสามซอสไ
อ่า
ไม่ค่ะ
อ่
ง
เชฟก็ชอบมันๆเหมือนกัน
า
อ๋
อ๋
ค่ะ
อ
อ
แหมเชฟนะลอกเรียนนะคะ
ปึ๊บ
ระหว่างนี้ก็
ครับ
ตัวน้ำชาบูเริ่มเดือดแล้วนะคะ
อ่า
ก็สังเกตได้ปุดๆนิดนึงนะคะ
มีคนพิมพ์มาว่าโมโม่ TikTok จริงนะคุณ
มา
เห็นไหม
โมโม ขอบคุณนะคะทุกแฟนๆทุกคนที่เข้ามา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนที่เข้า
สวัสดีค่ะคุณธัญรัตน์โอ้ย
ทุกคนแชร์กันไปด้วยนะคะ
ส่งหัวใจกันมาเยอะมากเลยขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณออยสวัสดีค่ะคุณเจนเจนหนูรักมากส่งหัวใจมาเยอะมากนะคะ
ปึ๊บ
ดีใจมากอ่ะ
ส่งยังไงคะมีคนถามส่งยังไงคะ
พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง
เดี๋ยวรอโปรโมชั่นก่อนนะจ๊ะ
เดี๋ยวรอโปรโมชั่นนะคะตอนนี้ขออนุญาตไล่เรียงวัตถุดิบให้เห็นก่อน
ใช
ความพิเศษของเราเริ่มต้นที่วัตถุดิบวันนี้
่
Momo Paradise ร่วมกับ ซี พี นะคะยกทัพมาเลย
ครับ
นะที่เห็นด้านหน้านี้นะคะนะเป็นวัตถุดิบพรีเมียม
เออ
ไหน
เราคัดมาแล้ว
เขาบอกว่าไงครับ
อ่ะ
แล้วของของเยอะมาก
เยอะมากจริงๆแล้วโปรโมชั่นวันนี้คุ้มมากอ่ะเชฟคะ
ค่ะ
พร้อมแล้ว โอเค
เดี๋ยวอันดับแรกจะลวกเนื้อออสเตรเลียก่อนนะคะเนื้อวัว
เชฟจะเริ่มลวก อ่าตัวนี้คือเนื้อออสเตรเลียนะคะเนื้อออสเตรเลียของเรา
อืม
อ่า
เป็น
เดี๋ยวว่า
วิธีการลวกต้องลวกยังไงคะเชฟแนะนำน้องๆก้อยน้องไม้กันหน่อย
เกรด แกว่งสามรอบค่ะหนึ่งสองสามแต่อันนี้เชฟลงไปแล้วนะคะ
ครับ อ่า ครับผม
อ๋อ คืออย่างนี้หนึ่งสองสามมันก็ขึ้นได้เลยอย่างนี้เหรอเชฟ
ใช่ค่ะ
หนึ่งสองสามปุ๊บเลยปะ
อ๋อ
ใช่ค่ะอันนี้ขออนุญาตให้น้อง
เป็นเทคนิคอุ้ย
เป็น
ก้อย
อุ้ย
เทคนิค
ก่อน
ขอบคุณค่ะ
โอเค
อันนี้กินได้เลยเหรอ
อ่ะเดี๋ยวน้องก็โชว์โชว์ความงามเงางามของเนื้อที่ลวกแล้ว
มาก
ค่ะ
อืม
คือเชฟเนี่ยเขา create มาแล้วว่าไอ้ตัวสุกี้ยากี้นี่นะ
ใช่ อืม
มันจะต้องทานกับซอสที่เป็นไข่เท่านั้นนะคะหลายท่านบอกว่าเอ้ยทำไมทานกับปอนสึได้ไหมทานอย่างนี้ไหมจริงๆแล้วเราแนะนำให้ทานกับไข่เพราะว่ามันถูกทำมาคู่กันอ่าเขาแมทช์มาแล้ว
อืม เขาคิดมาแล้วเขาคิดมาแล้วแต่จริงๆก็เป็นทางเลือก แต่ว่าไข่นี่คืออร่อย อืม
อืมผมขอโทษผม
ทุกคนสุกี้ยากิคือเนื้อนุ่มมากแล้วน้ำสุกี้อ่ะมันค่อยๆซึมเข้าไป
จริง
get ปะ
ใช่
แล้วมันแบบหวานกลมกล่อมพอดี
นะคะ
มันบวกกับความหวานของไข่ด้วยมันลงตัวมันแบบ
ใช่
เห็นพี่ไม้แล้วอยากกินแบบนี้ต้องไปตามอ่ะคุณได้แฟนคลับเพิ่มนะคะน้องไม้ค่ะ
นี่ อ
คุณครับ
นี่นะคะ
ื ม
แอดมาได้เลยครับผม
หม้อและเตา
add มาได้เลย
หม้อและเตา
อืม
ยังไม่หมดค่ะตอนนี้สั่งได้สั่งได้นะคะย้ำโปรโมชั่น Big Set เอ็กซ์ แอล ของเราตอนนี้มีสองแบบนะคะ
น้องก้อยถ้วยค่ะ
อุ้ย
เข้าไปที่ ไลน์ at momo paradise ที เอส พิมพ์ เอ็ม หนึ่ง นะคะจะเป็นการสั่งหมูคุโรบุ
เอาสองชิ้นแล้วละกัน
เอาให้ชิ้น
ตะแถมหม้อหม้ออีกสองร้อยนะคะหม้ออีกสองร้อยตอนนี้สั่งได้เลยนะคะพิมพ์ เอ็ม หนึ่ง ถ้าใครอยากทานเนื้อพิมพ์ เอ็ม สอง นะคะจะมีลิงก์ขึ้นมาให้กรอกโดยที่เนื้อนะคะจะได้แถมเป็นแก้วนะแก้วสุดพรีเมียมของเราทั้งสองเซตราคาเท่ากัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเฉพาะไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะคะนะแล้วเดี๋ยวทีมงานจะมีการยืนยันออเดอร์กลับไปนะคะ
มันมันดี
นิ่มมาก
รับอาหารได้เฉพาะวันที่ หกถึงเก้า มิถุนายนนะคะยังรับวันนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวเรามีการกระจายของพรีเมียมต่างๆ
อืม
น้องไม้มาค่ะ
ออกไปก่อน รับได้ทั้งสิบเก้า
โอ้ขอบคุณครับ
สาขาของ Momo Paradise นะคะอ่าเลือก
เอาลงถ้วยเลยนะ
ขอบคุณครับ
เลยในฟอร์มนะคะมีสั่งเข้ามากันเรื่อยๆนะตอนนี้นะคะ
ทุกคนค่ะ โปรโมชั่นคุ้มค่ามากสั่งเข้ามาเลย
ครับผม
เดี๋ยวเขากินยั่วอีกสัก คุณไปกินยั่วเขาหน่อย ให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย เนี่ยมันคุ้มค่ามันน่ากินจริง
ไม่สั่งไม่ได้ทุก
ได้ฮะดู
ตัวนี้
คนคะ
นะครับนี่
ตัวนี้จะเป็นหมูแล้วนะคะ
ใครที่อยู่ในไลฟ์นะคะ
ไม่นี่หมูนะครับหมูคูโรบูตะนะครับนี่ผมจิ้มกับ
อ่า ใครที่ยังอยู่ในไลฟ์นะคะ สั่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะ
น้องไข่นะครับผมที่ถูกเลี้ยงมาอย่างดีนะฮะ
อ่า
อืม
ปึ๊บกับน้ำจิ้มสุดโปรดของผมขอนิดนึงขอนิดนึงแต่คนมันก็ยิ้มเหมือนกันเนาะ
เป็นไงคะ จริงๆแล้วนะคะน้องไม้เขาอยากเราเราแนะนำให้ทานกับตัวไข่
ไข่ใช่แต่กี้ก็จิ้มก็จิ้ม
อืม
อืม
ไข่ไปแล้วนี่นะคะ
จิ้มแล้วเหมือนกันครับ
มีคนพิมพ์มานะคะ บอกโปรดีมาก โปรดีมากจริงๆ
โปรดีค่ะคุ้มค่ามากๆเร่งหน่อยนะคะตอนนี้เวลาใกล้หมดแล้ว
อืม
เวลาใกล้หมดแล้วทุกคนสั่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะเข้าไปเลยพิมพ์ เอ็ม หนึ่ง นะคะเป็นชุดหมูคุโรบุตะแถมหม้ออ่ะหม้อของเรานี่ที่เห็นเชฟ
อร่อยมาก
present อยู่นี้นะคะ นะคะเป็นหม้อนะพร้อมเตามีสองร้อยชุดตอนนี้สั่งกันเข้ามาได้เรื่อยๆนะคะเวลาใกล้หมดแล้วถ้าใครอยากทานเนื้อก็จะแถมแก้ว
อืม
อ่ะ
เก้าร้อย
เก้าสิบเก้าบาทเท่านั้น
เก้าสิบเก้าบาท อ่า
ทุกคนมันคุ้มจริงๆแค่คุณได้เตาไปก็บอกเลยว่าคุ้มแล้วคุณได้เซ็ตหมูคุณได้ไก่คุณได้ข้าวคุณได้ก็คือคุ้มมากกับเตานะคะแต่ถ้าคุณสั่งเนื้อคุณได้แก้วก็คุ้ม
ค่ะ
อืม
เหมือนกัน
คุ้มแล้วนะคะเฉพาะอาหารบอกเลยว่าเนื้อน้ำหนักเรารวมหนึ่งกิโล
ใช่ หนึ่งกิโล
และที่สำคัญคือโมโม่ขึ้นชื่อเรื่องของคุณภาพของของอยู่
ค่ะ
ใช่ฮะไม่ต้องห่วงเลยว่าแบบวัตถุดิบจะแบบว่า
แล้วเพราะฉะนั้น
เรา selection มาอย่าง
ถูก
คุณ
ดี
ต้อง
ครับหมูก็ถูกนวดอโรมา
นะคะมี
ไก่ยังไง
<laughs> ไก่ยังไงกินข้าวกล้อง
กินข้าวก็เนื้อมาจากประเทศอะไร
ออสเตรเลีย
เอ
โอ้โห
เออ
อ
คุ้มสุด
เออ
แม่ไก่ได้ไปเดินเล่นคิดดูดิโอ้โห
เหมือนอยู่กับไก่เลยอ่ะคือตะกี้เห็นภาพเหมือนแบบเดินตามไก่ป๊อกๆอ่ะ
ไปกันเถอะพวกเราไปไหนดีอย่างเงี้ย
แต่ทุกคนทุกคนเขาเรียกว่าอะไรไก่แบบอารมณ์ดี
อ่าใช่
ค่ะ
เออ
กินไปเราก็เลยมีความสุขแบบนี้ไงอ่ะ
อ่ะ สั่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะใกล้หมดเวลาแล้ว
ใช่ สั่งค่ะสั่งค่ะ
ครับผมมาครับมาครับ
นะคะอ่ะ
โอ้
เดี๋ยว
อ่ะ
ยโอ้ย
เชฟเดี๋ยวเชฟมีเมนูปิดท้ายของสุกี้ยากี้
อืม
ใช่ค่ะ
ด้วย
มาค่ะ
อ่ะมา
อ่ะน้องก้อยถ้วยค่ะ
ว้าว ครับ
ถ้วยนะคะ
ขอตัวอีกแล้วค่ะอันนี้ถ้วยก้อยค่ะ
<laughs>
หนูชอบมากเชฟคือแบบว่าเหมือนขุนอะอ่ะกินไปเลิกกิน
มากินเหมือนเป็นเหมือนเหมือนเป็นคนที่บ้านเรา
ตัวนี้จะเป็นช่วงช่วงท้องนะคะ
ไป
นี่
ครับผม
ค่ะอันนี้เป็นช่วงท้องนะคะ
ช่วง อันนี้ก็คือจิ้มล็อกไข่ได้เหมือนเดิมเลย
จิ้มไข่จิ้มไข่
ใช่ค่ะจิ้มไข่ได้เลย
ไข่ก็คือเป็นไข่ cage free นะค
เคสฟรี
อ่า
ะ
เคสแปลว่ากรงฟรีแปลว่าไม่มีคือ
อ่ะน้องไม้
ขอบคุณครับ
ไม่มีกรงนะคะ
ถูก
เอาช่วย
ได้
ต้อง
หนูมา
เลยครับ
ชอบการแปลอย่างนี้มาก
อ๋อ
แปลตรงๆจัดไป
ไม่เข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้วใช่ไหม
cage free ไ
เทสฟรี
นี่เราจะมีสติกเกอร์ติดนะคะว่า
ง
อ๋อ
เป็น cage free นะจาก
ใช่
ซี พี Selection นะคะอ่านี่
นี่ค่ะทุกคน จิ้มไข่เป็นอย่างนี้นะคะแล้วเป็นน้ำสุกี้นะคะคุณไบร์ทคุณพร้อมไหมคะ
มาครับ สักครู่นะครับสักครู่นะครับ
เราจะกินพร้อมกันนะคะทุกคนรู้โอ้
มาฮะ
ค่ะ
หนึ่งทุกคนดูความหืมโอเคหนึ่งสองสาม
โอเคหนึ่งสองสาม
อ่า
อร่อยมาก
บรรยายนะคะบรรยายความรู้สึก
บรรยายความรู้สึก เดี๋ยวขอเคี้ยวก่อน
หลังจากที่ไปจากฟาร์มแม่ไก่มา
ให้แม่ไก่ดีใจ
ตอนนี้ ตอนนี้มันกำลัง bye bye แบบไก่เดี๋ยวมานะจ๊ะอย่างเงี้ยเอาเลยไปหาน้องหมู
อ่ะ คุณคุยกับหลายอย่างนะหม้อก็คุยหมูก็คุยอะไรก็คุยนะแต่
ต้องมีความสามารถ
อุ้ย
อร่อยจริงๆ
ใช่
คือมันเป็นความนุ่มความหวานของแบบอย่างที่บอกคือมันไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่น้ำแต่เป็นซอสซอสสุกี้ยากี้แล้วก็ไปผสมกับไข่
ใช่ครับ
อร่อยมากทุกคน
มันเลยลงตัวมันหวานมันกลมกล่อมมันแบบ ผมเชื่อว่าคนที่เคยกินโมโม่เนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่า
อือหือ
ความอร่อย
ความอร่อยมันคือยังไงอย่างเงี้ยแล้วยิ่งแบบ
ค่ะ
คุณได้มาเจอวัตถุดิบที่ดีส่วนผสมที่ดีอย่างเงี้ย
อือหือ
แล้วยิ่งแต่บางคนยังไม่รู้ว่าเออเขาถูกเลี้ยงมาแบบว่าโห
ใช่เพราะว่าแต่ละแต่ละอย่างที่เราเอามาเสิร์ฟให้นะคะเราคัดสรรมาอย่างดี
พิถีพิถันมากมันก็เลยแบบว่า
ทุกคนยังสั่งเข้ามาได้อีกนะ
นะคะ สามารถสั่งได้นะคะตอนนี้นะ
อืม
มาฮะ
คะ
แชร์ออกไปนะยังได้อยู่นะ
นะ ยังสั่งได้เรื่อยๆนะคะ
อืม
ย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง Big Set เอ็กซ์ แอล เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เข้าไปที่ ไลน์ แอด momo paradise ที เอส นะคะพิมพ์
ครับ
เอ็ม หนึ่ง นะคะสั่งหมูได้หม้อนะหม้อและเตาไฟฟ้านะคะ
ค่ะ
หรือ เอ็ม สอง จะเป็นเนื้อนะคะแถมแก้วนะคุ้มมากๆแค่อาหารนะคะเราก็จัดหนักจัดเต็มแล้วเฉพาะค่าอาหารนะ
ถูกต้องนะคะ
หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ แล้วนะคะ
ใช
นี่ได้ข่องพรีเมียมแถมไปด้วยนะคะ
ครับผม
แค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นอ่ะทุกคนสั่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะ
เออ เอ อ
มาครับมา
อ่า
ตะกี้ทวนโปรไปเรียบร้อยนะนี่คือคุ้มเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นทุกคนได้เตานะคะได้นี่นะคะเลือก
ใช่
อ่ะ
มาเลยว่าจะเอาหมูหรือเนื้อ
ค่ะ
ถูกฮะ
จัดไปค่ะ
ถูกฮะ
มาค่ะคุณเออเออคุณเชฟคะได้เรื่อยๆค่ะ
ครบ <laughs> คุณพูดอะไรนะครับเมื่อกี้
ยังไปต่อ
สมกึ่งสมกังแล้วค่ะหิว
คุณ
อ่ะต่อไป
ว้า
อ่ะ
เป็นขอถ้วยค่ะน้องก้อย
อ่า
เมื่อกี้ที่ก้อยกับไม้กินไป
ขอทวน
ครับ
คือส่วนเป็นหมูส่วนไหนคะตะกี้
อ๋อช่วงท้องค่ะ
ท้องท้องก็จะมีความมันหน่อยใช่ไหม
ช่วงท้อง ใช่พอท้องแล้วมันมันแล้วมันแบบไปผสมกับไข่นะทุกคน
อืม
แต่ตอนนี้สิ่งที่เราจะกินคือ
คือ
ซึมิเละ
น้อง ไก่ซูมิเระ
ไก่ซิ
ใช
ไก่ซิมิเละใน่สุกี้
มิเละที่เขากินข้าว
กล้อง
อ่ะ
เหมือนเราอิจฉาไก่นิดนึงอ่ะเพราะว่าเรา
ก็ เพราะเรากิน
เราพูดบ่อย
เป็นไก่ชิปซิตทุกคนคะเร่งเข้า
เราจะไม่เห็น
อ่ะน้องไม้
มานะ
มีเลยนะครับขอบคุณครับ
ใกล้จะหมดเวลาแล้วตอนนี้น้องก้อย
ใช่
อันนี้ก็สามารถกินกับ
น้องไม้นะคะ ชิมไก่ซิมิเละของ
ได้เหมือนกันใช่ไหมอ๋อขอบคุณ
ได้ครับ
เราอยู่
ครับ
ซึ่งได้ไปในเซตด้วยนะคะได้ไปในเซตด้วยอ่ะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเร่งกันเข้ามานะเวลาใกล้หมดแล้วนะคะเป็นโปรพิเศษเฉพาะไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะคะรับได้ที่
ขออนุญาตอันนี้
Momo Paradise ทั้งสิบเก้าสาขา นี่ค่ะน้องๆดูเพลิดเพลินกับการทานมาก
ทุกคนไก่อ่ะ มันมีเอ็นด้วยมันชอบตรงนี้มากเลยมันกรุบๆอ่ะ
อืม
อืม
แล้วซอสไม่กี่ซอสคะคุณพี่
ซอสนะคะถ้าเป็นชาบูชาบูชาบูจะมีสามซอส
อืม
ครับผม
อืม
สามซอสก็คือ
นี่นะคะซอสพอนสึนะคะ
อืม
พอนเสิร์ตครับพอนเสิร์ต
มี งานะคะแล้วก็ซอสของคุณคือ
ซอสงานและ
โชยุ
โจใช่ครับโจสวีทนะครับผมใช่
เป็นหวานใช่สวีทโชยุนะคะ
ค่ะ แต่ถ้าเป็นสุกี้ยากิก็จะได้ไข่ไก่เคสฟรีไปนะ
ถูกต้อง
ใช่
คะเป็นซอสโอเค
ถูกต้องค่ะ
อืม
อ่ะเชฟขา
ค่ะ
ทางบ้านถามว่าถ้าสมมุติว่าน้ำซุปเข้มข้นเราสามารถยังไงได้คะ
ครับ
เจือจางได้โดยใช้น้ำเปล่าที่บ้านได้เลยนะคะ
อ
เติมน้ำเปล่าได้
ใช
ืม
นะอ่ะบางคนบอกว่าเอ้ยถ้ารสเข้มข้นไปเจือจางได้ด้วยน้ำเปล่า
่
อืม
นะไม่ต้องตกใจนะคะว่าเออเดี๋ยวยังไงอ่าเรามีน้ำ
อ่า
เดี๋ยวให้ไป
เปล่าเจือจาง
มันรับได้แล้วแต่ความชอบ
โอเค
แล้วแต่ความชอบนะคะ
ด้วยเนาะ ได้เลยครับ
ค่ะเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นเมนูปิดท้ายของสุกี้ยากี้นะคะก็จะทำ
โอ้ยเมนูมาแล้วมาค่ะ
มาเลยครับ
จะเป็นข้าวหน้าเนื้อ
ค่ะ
อืม
ครับผมอ่ะคุณก้อยครับ
ข้าวหน้าเนื้อต้องบอกกันว่าเมื่อเมื่อกี้ชาบูชาบูเนี่ยปิดท้ายด้วยข้าวต้มโซซุยใช่
ขอบคุณ
คร
ไหมน้องก้อยน้องไหั
ครับ
บ
ม
ครับ
ค่ะ
นะคะ
ใช่ครับ
แต่สุกี้ยากี้นี่ค่ะเมนูปิดท้ายของเราก็คือ
ข้าว
ข้าวหน้าเนื้อ
ข้าว หน้าเนื้อ
โอ้
อ่ะลองดูนะคะนี่
นี่คือนี่คือเน้นเน้นแน่นแน่นทุกอันนะ
ดูใครดี
แป๊บนึงนะเชฟหนูอยากรู้ว่าหนูอยากรู้ว่าคือเราตีให้เลยหรือมันมันกินยังไงคะมันแบบที่
วิ
เราเราต้อง
อร่อย
ดูหน้าคนกินก็รู้ว่าอร่อยนะคะอ่า
เจาะไข่แดงค่ะ
นี่
อร่อยจริง
เชฟบอกว่าให้เจาะไข่แดงให้ละลายลงไปเลย
ใช่ค่ะเจาะแล้วก็ค่อยๆ
หรอ
เจาะ
ค่อยๆให้ให้ไข่ไหลลงมา
อ่
อ่ะน้องก้อย
หรอ
ใช
เริ่มเจาะ
ขออ่
า
่
เลยค่ะ
นุญาตค่ะต้องซูมค่ะดิ
มาฮะ
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
ปุ๊บ
อ่าเราเจาะไข่แดงนะคะนี่
อุ้ย อุ้ยนี่น้องลายแล้ว
โอ้น้องเยอะ
อ่าใช
ไข่เคสฟรีเป็นไง่คะ
แล้ว อะไร
อุ้ยแต่น้องคือไข่เคฟซีหน้าตาแบบว่าหน้าตาดีมาก
อ่ะนี่คือไข่สดนะคะไข่สดนะตอกเฉพาะไข่แดงออกมาเนี่ยนะคะ
นี่ฮะ ทุกคนครับ
ความฉ่ำของไข่นะคะความเข้มข้นของเขานี่นะคะ
อื ม
ขออนุญาตค่ะขอขอแล้วนะคะ
อ่ะตอนนี้ค่ะเหลือห้านาทีสุดท้ายนะคะทุกคนแฟนๆค่ะเหลือห้านาทีสุดท้ายนะกับชุด Big Set เอ็กซ์
อร่อยมาก
แอล นะคะสั่งกันเข้ามา add ไลน์ Momo Paradise ที เอส นะคะพิมพ์ เอ็ม หนึ่ง นะสั่งหมูจะได้หม้อและเตาไฟฟ้านะคะ
หิวนะ
เอ็ม สอง เป็นเนื้อสามารถแถมไปเลยนะคะ ตัวแก้วพรีเมียมนะคะอ่ะตอนนี้เหลือห้านาทีสุดท้ายนะเรียกเข้ามาเร็วเร็ว
ทุกคนคะ
พิมพ์ครับพิมพ์ครับตอนนี้พิมพ์ไม่
เร็วเหลือห้านาทีสุดท้
โปร
ถูกพิมพ์มาสองอันเลย
าย
บอกจริงโปรคือเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากนะคะทุกคนคะ
ฮะ ครับ
รีบพิมพ์เข้ามากันนะคะ
ครับผมย้ำนะครับ
อืม
add ไลน์นะครับผม add ไลน์เท่านั้นนะฮะ at momo paradise th นะครับผมเรียกมาเลยฮะ
เอ อ
เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง แล้วแต่พวกคุณเลยครับ
ถูกต้องค่ะหมูนะคะได้เตานะคะเนื้อ
ค่ะ
ฮะ
ได้แก้วนะคะ คุ้มค่ามากกับราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
จริงฮะ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้น
ครบ
เร่งสั่งเข้ามานะคะนะจะหมดเวลาแล้วอีกห้านาทีสุดท้ายนะ
พิมพ์กันเข้ามาพิมพ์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 
อ่า
อร่อยอร่อยอร่อย
พิมพ์พิมพ์พิมพ์
<laughs> รับรองว่าอร่อยอิ่มคุ้มแน่นอน
อืม
อ่ะเป็นไงคะข้าวหน้าเนื้อของเรา
กลมกล่อม
ใช่
คืออย่างงี้หนูรู้สึกว่าเชฟเหมือนแบบว่า เรียงมาแล้วว่าต้องควรกินอะไรก่อนอะไรหลัง
ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
อ่า
เออเหมือนก็ค่อยๆตอนแรกเป็นแบบเออเนื้อก่อนเป็น
ออเดิร์ฟออเดิร์ฟหน่อย
ผักแล้วก็เป็นข้าวแล้วเนี่ยคือเหมือนแบบอิ่มท้องของจริง
อิ่มทอง
ปิดท้ายอ่าตามสไตล์ของโมโม่
คิดมาแล้ว แต่เนื้อคือเนื้อเขาดีทุกๆอันจริง
ครับ ถูกต้องฮะ
ใช่ค่ะ
เพราะเนื้อเขามาจาก
ๆออสเตรเลีย
ยา
yeah
ส่วนไก่เขาเลี้ยงโดยการกิน
ข้าวกล่อง
ยา
yeah
ข้าวกล่อง
กล้องค่ะกล้องกล้องอ้าว
กล้องครับกล้องเฮ้ยเชฟกล้องเลย
เชฟก็เล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
นะ
นะคะ
ค่ะ
ครับผม
ดีมากนั่นแหละค่ะ
พิมพ์กันมานะครับพิมพ์กันมา
อ่ะสั่งกันเข้ามานะคะตอนนี้ยังสั่งได้อยู่นะยัง
อืม
ต้องครับ
สั่งได้อยู่นะนะคะเห็นน้องๆทาน
เอาแบบ ถึงแม้ว่าเราจะไปแล้วนะคะก็ต้องลองทักมาก่อนนะเพราะว่าเซตนี้มันคุ้มมากจริงๆทักมาได้เรื่อย
คุ้ม คุ้มสุดคุ้มนะคะเฉพาะไลฟ์สดนี้
อืมครับ
ซี พี และ Momo Paradise ร่วมกันจัดโปรพิเศษให้กับแฟนๆ Momo โดยเฉพาะนะคะ
ๆอืม
อ่ะเข้าไปที่ ไลน์ แอดนะ ไลน์ แอด Momo Paradise ที เอส พิมพ์ เอ็ม หนึ่ง หรือ เอ็ม สอง แถมหม้อนะคะถ้าเป็นหมูคุโรบุตะและแถมแก้วนะคะนี่น่ารักมากเก็บอุณหภูมิได้ด้วยนะคะถ้าสั่งเนื้อนะมีสองแบบเลือกเลยนะคะ
อืม อืม
เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง อ่ะตอนนี้มีคอมเมนต์คุณไม้ทานดูน่าทานมากเลยค่ะนี่
อืม นี่มีคนบอกกรอกแบบฟอร์มเรียบร้อยแล้วครับคุณภูเนศเก่งมากค่ะคุณภูเนศกรอกไปเลยค่ะ
กรอกได้นะคะตอนนี้กรอกมาได้เรื่อยๆนะ
นี่
มี เอส เอ็ม เอส ยืนยันไหมเดี๋ยวเราจะมีทีมงานนะคะโทรกลับไปยืนยันออเดอร์นะว่ารับวันไหนกี่โมงยังไง
เออ ครับ ใช่เดี๋ยวลองไปคุยนะคะ
สาขาไหนนะคะ โอเค
นี่คุ้มมากราคาของสุดท้ายเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะหมูได้หม้อนะคะเนื้อได้แก้วนะคะจัดไปค่
ครับผม
จัดไปเลย
ะ
ครับผมพิมพ์
ค่ะอ่
เออ
กันเข้ามาได้เลยฮะ
า
แต่ว่าคือหมูได้หม้อเนี่ยคือจริงๆได้คือได้ทั้งเซตนี้ด้วยนะได้ทั้งเซตนี้นะคะ
ได้ทั้งเซตได้ทั้งเซตไม่ได้แค่หมู
ถูกต้องค่ะ
จริงฮะ
<laughs> มีเซตนะคะ
นะคะ
ครบข้าวผัก
มีข้าวอูด้ง
เออ
ตบท้ายด้วยขนมหวานไดฟุกุ
นี่
อ่า
มีคนสั่งแล้วบอกกินยั่วนะกินยั่วนะ
กินยั่ว
แน่นอนงานถนัดอะนะ
ไหนกินยั่วเป็นยังไงคะตึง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 
อืมตึง
นี่ชงไปเล่นบทชอบมาก
ชอบ
ชอบมากชงไปเล่นบท
ชอบแนวนี้ และอย่าลืมทำเมนูปิดท้ายด้วย
อ่ะใช่ใช่ค่ะ
คือเอางี้ถ้าเรียงเป็นลำดับค่ะเชฟ
อ่ะ
ค่ะ
สมมติว่าตอนนี้ของส่งถึงมือ
ค่ะ
อ่ะ
ต้องอะไรก่อนหลังทวนเขาอีกสักที
ทำยังไงดีมันเยอะเหลือเกินเงี้ย
ใช่จะได้จะได้แบบอร่อยแบบที่เชฟทำเลย
ครับ
ได้ค่ะถ้าเป็นชาบูนะคะก็จะเทน้ำซุปลงไปก่อนแล้ว
ค่ะ จ้ะ
อืม
ก็ทานเนื้อลวกเนื้อให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ค่อยใส่ผัก
อืม ครับ
อืม
ฮะ
ซึ่งเนื้อนี่คือถ้าเป็นถ้าเป็นเนื้อสักสามรอบก็พอ
สักสามรอบ
โอเค หมูนานหน่อย
หมูหน้าหน่อยให้สุกนะคะหมูทานดิบไม่ได้นะคะ
ครับ อ่าฮะแล้วก็ใส่ผักลงไป
อ่า
ใช่ค่ะใส่ผักแล้วก็ปิดท้ายด้วยข้าวหรือว่าอุด้ง
ค่ะ
อื
อื
ฮะ
ม
ม
ก็คือน้ำซุปหนึ่งคุ้มค่า
อ่ะ
นี่คือชา
อ่ะเดี๋ยว
อ่า
บู
เดี๋ยวน้องก้อยตอนนี้เหลือหนึ่งนาทีก่อนจบนะคะ
อุ๊ย
เหลือห้าสิบชุดสุดท้าย
ทุกคน ห้าสิบ ชุดสุดท้ายเท่านั้นนะ กดเข้ามาเอาสม
กดเข้ามา
อาจจะมีคนกดแล้วไปเรียกแม่ค่ะ เรียกพ่อนะคะ
เรียกเพื่อน
เรียกบ้านค่ะ ให้ทุกคนได้รับสิ่งที่ดีออกไปนะคะ
พิมพ์มา
คุ้มสุดคุ้มนะคะ
ใช่ฮะ
ไปเรียกมาค่ะไปเรียกมา
เตาของเราเตาของเรานะคะนี่จากที่
อ่ะ
present ตรงนี้เลยนะ
นี่อันเดียวกันนะครับ
นะคะเป็น
ได้เตาไปคือมันคุ้มมากจริงๆ คุณทำชาบูได้สุกี้ได้คุณเอาไปผัดก็ได้
อ่ะ
และคุณได้อาหารไปกินด้วยคุ้มมากๆกับเตานะคะ
ถูกค่ะ สุดคุ้มโปรนี้ห้าสิบชุดสุดท้ายค่ะ
ครับผม
ค่ะทุกคน
สุดท้าย
มาครับ add กันมาครับ
อ่า
add เลย
ผม add ไลน์ครับ
add เลย
add เลยนะคะนะเดี๋ยวใกล้จะจบไลฟ์สดแล้วนะคะจะจบไลฟ์สดแล้วนะรีบสั่งกันเข้ามานะคะตอนนี้ยังสั่งได้อยู่นะอ่าโอเค
ครับ
จัดไปค่ะ
ครับ
ค่ะวันนี้ก็ได้ความรู้เยอะเลย
ถูกต้อง
ใช่ฮะ
นะคะ
ได้ความรู้ได้ความอร่อย
ใช่ครับ
อ่า
ได้ความอิ่มท้อง
ผมอิ่ม
ค่ะยังไงก็ขอบคุณน้องก้อยน้องไม้มากเลย
ใช่
ขอบคุณ
ขอบคุณ
นะ
เช่นกัน
นะค
คะที่มา
ครับผมขอบคุณค
ะ
ร่วม
รับขอบคุณ
ขอบคุณนะค
แบ่งปัน
ครับขอบคุณ
ะ
แล้วก็ขอบคุณแฟนๆโมโม่ทุกคนนะ
ครับ
ค่
คะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ะ
มากๆแล้วก็เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในไลฟ์สดครั้งถัดไปเนาะถ้ามีโอกาสนะขอบคุณเชฟนะคะ
ค่ะได้ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะค
โอเคงั้น
ครับขอบคุณ
ะ
เดี๋ยวลาไปก่อนนะคะทุกคน
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ไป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 